สวัสดีครับ วันนี้วันที่สี่มกราคม สองห้าหกหกปีใหม่ครับ ประเดิมคันแรกเลย ผ่อน สามพันแปดร้อย บาท MITSUBISHI MIRAGE ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะฮะ สิบสองจุดสิบสาม ก็ยังใหม่อยู่ ก็เหมือนทุกๆคันที่เราขายไปก็ประมาณปี สิบสาม นะครับ ก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าผ่อน หก ปีก็ สามพันแปดร้อย บาท ถ้า ผ่อน เจ็ด ปีก็ สามพัน สามพันสามร้อย บาท โดยประมาณนะครับ แต่ไม่เกิน สี่พัน แน่นอน แต่ไม่เกิน สี่พัน แน่นอน มีสเกิร์ตให้นะครับ มีสเกิร์ตให้ นะครับ ล้อแม็ก ยางปีใหม่นะครับ <coughs> ลูกค้าบางคนถาม ก็อ่าดูคลิปยาวๆนะฮะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีนี้เราไม่นับ ปีนี้ปียี่สิบสามเราไม่นับ ปียี่สิบเอ็ดก็เท่ากับยางปีเดียว ยางใช้มาปีเดียว ดอกท่วมๆ ดอกยางนี่ท่วมๆเลย ท่วม ท่วม ท่วมท่วม แปลว่าเยอะอะนะฮะ ปี สองพันสิบสาม ผ่อน สามพัน สามร้อย บาท ถ้าปีน้อยหน่อย หก ปีก็ สามพันแปดร้อย บาท นะครับ สวยๆเลย สามพัน กว่าบาท สามพันสาม กับ สามพันแปด เจ็ด ปีกับ หก ปีกับ เจ็ด ปี นะฮะ สวยๆ ตัว ห้า ประตู มิราจ ห้า ประตู ตัวนี้เป็นตัว Airbag เอ บี เอส ไปดูภายในกัน ไปดูภายในกันนะฮะ เป็นตัว Airbag มองข้างปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ มองข้างพับไฟฟ้า อ่า พับไฟฟ้าโชว์หน่อย จะหาว่าหลอก อ่า พับไฟฟ้านะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ เบาะกำมะหยี่เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกนะครับ ภายในก็ ไมล์นะครับ ไมล์วิ่งแสนสี่ห้า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันกิโล ถือว่าไม่เยอะนะฮะ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก เบาะกำมะหยี่ ลูกค้า ลูกค้าหลายคนเอาไปนะฮะ บอกคำเดียวเป็นเสียงเดียวกันว่า ประหยัดน้ำมันมากนะฮะ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ก็ใส่ของได้ พับเบาะได้นะครับ ปกตินะครับ พับเบาะได้ ขนข้าวสารได้ สิบแปด กระสอบ นะฮะ แต่ลูกค้านี่ชอบใจตรงที่ลูกค้าบอกว่าประหยัดน้ำมันมาก เพราะมันเป็นเครื่องพันสองร้อยซีซีนะครับ เกียร์อัตโนมัติ <coughs> แต่เจอลูกค้าที่ซื้อเกียร์ธรรมดาไปนะ ร้องเลยลูกค้าร้องโอกเลยว่าประหยัดโคตร จะเจอเกียร์ธรรมดาไปนะ มิราจนะ โคตรประหยัดลูกค้าบอก ประหยัดโคตร นะครับ ประหยัดโคตร ประหยัดตั้งแต่ผ่อนแล้ว สามพันสาม กับ สามพันแปด หกปีกับเจ็ดปีนะฮะ เอ บี เอส นี่นะครับ เอ บี เอส นี่เรียก เอ บี เอส เบ้าโช้คเดิมครับ คานหน้าเก่าเดิม คานหน้าเก่าเดิม ฝากระโปรงเดิม นะฮะ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยพ่นสี ไม่เคยพ่นสี ไม่มีสีถลับ ไม่มีสีซ้อน ไม่มีสีช้อนนะฮะ เม็ดอาร์คเดิม นะฮะ ซ้ายขวาเม็ดอาร์คเดิม ถ้าเก่าอย่างนี้เก่าเดิมแน่นอนนะครับ เก่าเดิมแน่นอน แบตเตอรี่ใหม่นะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้นะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้ เดินดูอีกรอบ สามพันแปดร้อย บาท สามพันสามร้อย บาท หกปี เจ็ดปี ลูกค้า ซื้อไปแล้วหลายคนหลายคัน มิลานนี่ขายไปหลายคัน ขายไปเยอะ แต่ลูกค้าบอกคำเดียวเลยว่าประหยัดมาก ไม่ใช่ประยุทธ์นะครับ ประหยัดมาก บอกคำเดียวว่าประหยัดนะครับ ประหยัดตั้งแต่ผ่อน รถก็ยังไม่ได้เติมเลย ไม่ได้เติมเลยเพิ่งมาทำงาน เพิ่งมาทำงาน หยุดไปหลายวัน หยุดไปหลายร้อยวัน คันนี้ก็กำลังจะถ่ายลงนะฮะ ราคาตัวนี้ก็จะถูกมาก ตัวนี้ก็จะผ่อนสัก ใช้ลูกค้าผ่อนแบบสะใจอ่ะ สัก สามพัน สองพันเก้า สามพัน เฟียต้า นะฮะ คันนี้ก็เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่ายพรุ่งนี้ ถ่ายวันละคลิปพอ เดี๋ยวไม่มีงานทำ ถ่ายเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเขาหาขยัน เดี๋ยววันต่อไปไม่มีงานทำ ทำวันละคลิปดีกว่า ปีที่แล้วทำวันละสามคลิป สองคลิป